ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Dan Kun เหมือนเดิมนะครับผม นี่ผมก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี กันนะครับผมมาดูไฮไลท์กันนะ อาจจะตัดต่อน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมขี้เกียจ แต่แต่ผมแต่ผมจะพยายามตัดให้ได้มากที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมเพลย์กันเลย โอเคครับผมมามามาเลือกตัวละครกันก่อนเลย แต่ว่าเราผมเลือกให้ผมเล่น offlane นะที่ผมไม่อยากเล่นด้วยมากที่สุด แต่ว่าเอา มีหน้าแล้วกัน โอเคไปดูในเกมเลยนะครับผม โอเคมาเข้าเกม play กันครับผม ตอนนี้ผมเล่น offlane มีหน้า เป็นตัว offlane ที่ผมเล่นเก่งสุดแล้ว
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
ถ้ามีอะไรลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์นะครับผมคงก็ต้องขอไปไว้ด้วยนะครับผม มานะครับผม ตัวจะอะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้ว ตัวเล่นยังสู้แบบตอบโต้ไม่ค่อยได้นะครับต้องฟาร์มก่อน อืมอืมอืมมาเอายังไงเอายังไงเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันควบคุมเองเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ โอ้ยจะไปนี่นี่หน่อย อืม มาดูดดูดดูดนี่เนี่ยอืมอืม มาไปไหนนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ย ไปได้โอ้ย skill พร้อมหมดเลย
Been defeated.
โอ้ยทำไมมันยืนนิ่งอะเนี่ย เอ้ยเอ้ยมามาดิมึงมาดิอืมมาอืม โอ้ยพลาด โอ้ยเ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 อ้ยมานี่มานี่มึงจะไอ้กูตายได้ไงไอ้ เนี่ยโอ้ยทำไมมัน มาเอา
An enemy has been defeated.
โอ้ยปิงเอ้ย จะไปไหน มานี่ดิเอ้ย มานี่มานี่อืมนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ยรอดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมาแล้วเหรอเอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โอ้ยจะตายเหมือนกันแต่อืมแต่ก็สู้อะเออ เออวิ่งเท่าไหร่ไม่วนเลยเฮ้ยเหี้ยเอ้ ย
You have defeated an enemy. You have been defeated.
เหี้ยเอ้ยดูตอนชุบเลยแล้วกัน โอ้ย แม่มันก็แหลกจริงเลย มาปรับไปปรับอยู่ไอ้เหี้ยมากมายก่อน โอเคเปิดก็ ปกตินี่
หากเจ้าไม่หนักแน่นจิตใจก็จะไขว้เขว
Executed.
อติมาแล้วนะแต่ว่ายังไงก็ไม่รู้ มาแล้วเหรอมึงมาเลยมานี่ ไปไหนเออ มานี่มึงมานี่ โอ้ยปิงอ่ะ ปิง ไอ้เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเออเออมันปิงเออปิง
You have been defeated.
พอทีเหี้ยเอ้ย มาแล้ว มาอีกครั้งหนึ่ง แต่ทำไมเวลาอัดทำไมมันรู้สึกเละๆจังเลยวะเนี่ย
Executed. Executed. An enemy has been defeated.
เฮ้ย มานี่เลยเทียนะมึงทำอะไรมาเมื่อกี้อืคิดว่าเก่งมากหรือไงแต่ทำไมแต่ทำไมเวลาสู้ทำไมมัน แหลกจังวะ
Down.
ไม่ได้สักคิวหนึ่งเลย
Your team has destroyed a tower.
มันมันปิงอะ ทุกคนคือมันปิงเวลาเวลาอัดนะ เมื่อเดินมาเหมือนกันแต่เวลาหยุดอัดคือมันมันแบบปิงลื่นทันทีเลย
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
คือมันโคตรแปลกเลยนะ คือ คือแบบ เวลาแบบเวลาอัดบอกเลยว่าแบบโคตรแหลก
An enemy has been defeated.
แต่พอเวลาแต่พอเวลาแบบหยุดอัดใช่ไหม
Double kill.
ปิง เนี่ยนะลื่น ตอนนี้มาฟาร์มอยู่นะเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
ใครล่วงเกินข้า
โอ
ผู้นั้นต้องตาย
้ ย คือมันต้องหยุดอัดน่ะ เพราะถ้าอัดไปแต่มันจะปิง
An enemy has been defeated.
คือมันมันชอบปิงเลยอะเวลาแบบอัดอะ มันชอบปิงอะ
โจมตีมาสิ
เนี่ยมันมันทุกคนมันชอบอัดมันมันชอบปิงมากเลยอะ คิดดู ดิ
Your team has destroyed a tower.
สองตัวเอาอยู่อยู่นะแต่พอมันแต่ว่ามันมีตัวที่สามมาเจม อ้ายเกลียดจริงเลย
Ultimate. Double kill.
กูกลับมาแล้ว
An ally has been defeated.
แต่ว่ามันรู้ทำไมนะมันโคตรเหล็ก เลย
Your team has destroyed a tower.
โคตรเหล็กปิงก็ สูงด้วย
Your tower has been destroyed.
แม่งตีป้อมฝั่งเราแล้ว มันน่าสมันได้ใส่ใจป้อมเลย
ข้าจะใช้เลือดของเจ้ามาชำระล้างเคียว
ในพี่ต่อไปนะผมก็จะทำแพนเซซอมบี้ให้นะ ถ้าใครพอมีสูตรเล่นมีหน้าให้ดีกว่านี้ก็บอกได้นะครับ ก็ว่าขอประเมินก่อน เอาละจังหวะนี้บิ๊กซี่มันอยู่แถวนี้
หาใช่
จึงแน่นอนครับผม
Bloodbath.
มันปิงอยู่แล้วครับ
Double kill.
ผมต้องรอให้ปิงมันลดอยู่ตลอดเลยอะ มันถึงจะเล่นได้ แต่มันแน่นอนครับผมมันไปอีกแล้ว ขี้หนีจังว่าทีมนี้ ทีมฝั่งตรงข้ามนั้นไม่ใช่ทีมผม คือมันขี้หนีมากเลยอะ
หากเจ้า
แล้วกลับมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมาไล่
Double kill.
เดี๋ยวจะไปตีป้อมฝั่งศัตรูกันนะครับผม ถ้าใครพอมีสูตรเล่นมีหน้าหรือว่าสูตรไอเทมโกงๆก็บอกมาได้นะครับผม
Legendary.
เราจะเล่นเก่งต่อไปเรื่อยๆนะ มาตีป้อมกันครับผม
Your team has destroyed a tower.
skill ก็น่าจะมีผลนะแต่ต้องเป็น skill ระยะใกล้เท่านั้นนะครับ เดปเปอร์กล่องแบบเตียนัสอะ
Kill.
มาตีป้อมแรงอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
วงกว้าง ด้วย skill อะ
Legendary.
ไปกันต่อครับผม มาแล้วครับผม
Your team has
บุกถึงสามศัตรูแล้ว แต่ไม่ต้องครับผมนะ
double kill.
ทีมทีมผมโคตรโหดเลยเว้ย ทีมผมโคตรโหดเลยเว้ย โอเคนั่นก็ คลิปก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ต่อต่อก่อนนะครับสวัสดีครับ